จุ๊บหน่อย กอดกันนะ
<laughs> อ้าว
นิโตะได้ยืนท่าหญิงแก่งเลยอะ
กินต่อ กินต่อ
นิโตะ
กินต่ออร่อยไหมอะ
คาซี่ ดม ดมตูดเขาอะเขาให้เอาไหมเนี่ยฮะ
จะบอกไม่ให้ฉันมีแฟนแล้วอย่า
เขาให้เราเอาไหมเนี่ย
เชือกป้าหมีบัง
เอาเอาเอา
เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย
มองอะไรอะมองอะไรกันไม่ไปไม่ไป
ไปหาของกินมั้ง
มาเร็วมาเร็วตามนี่มานี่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 
ซีบอกแล้วที่เหนื่อย อยากนอนแล้วอ่ะ
นั่งลง นั่งลงเร็ว
มาเดินเล่นมั่ง รถซี่ครับ แล้ววันเลอะเทอะเล่นทั้งวันอะฮะ
ผมไม่ได้ไว้ใจ
<laughs>
แต่เขาน่าเลิกผิดอ่ะ
นิโตะจะไปไหนอะจะไปไหน
มันจะไปหางูกิน
เข้าไปในบ้านดีกว่า
อันนี้ลูกมันนะจ๊ะลูกมันตอนผสมกับหมาบ้านโอ้ย
เราไปเล่นน้ำมาใช่ไหมอ่ะ
มีความเหมือนแม่อยู่นะอันนี้แม่เขา
แล้วเราอ่ะ สีมันสีมันพ่อ ทรงมันแม่